จะเป็นยังไงเมื่อฝรั่ง react ต่อโฆษณาไทยสุดซึ้งกินใจนะครับทุกคนวันนี้จะไม่ร้องไห้เด็ดขาดใครร้องไห้คุณแพ้ไปนะครับ
หมาน้อย
มาน้อย
ข้อแรกที่อยากจะบอก
ครับอยากบอกอะไรครับแม่
ไอติมเผือกอร่อยมาก
ติมเผือกอร่อยจริงครับ
หมา
เอาอะไรอ่ะ กินน้ำอะไรอ่ะ
สอง ขอบคุณที่กินน้ำอัดลม สาม วิกมันคันแต่ฉันชอบ สี่ ฉันโกงหมักฮอต
ฮะ ฮะฮะ
ฉันรู้ว่าแกงานเยอะ อยากมาหาฉัน
ค่ะ
เฮ้ยว่างจริงค่อยมาก็ได้
คิดถึงจัง
เออเลยผ้าพันคอที่แกแอบปักอะไม่ต้องหรอก
แม่รู้หมดรู้หมด
ตัวแกมันอุ่นกว่าผ้าพันคอเยอะ
เออ
จำไว้หมาน้อย ถึงทะเลมันจะดำเขามันจะปวด ยุงมันจะเยอะ ปลามันจะไหม้ แต่มันก็เป็นวันที่ฉันมีความสุขที่สุด
อ๋อโอ้น่ารักมากครับทุกคน
และแกก็ได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ข้อสุดท้าย มะเร็งใครๆเขาก็เป็นกันแกจะร้องไห้ไปทำไม
เออใช่ครับ
จำไว้ไอ้หมาน้อย
โอ้
วันแม่หรือวันไหนๆมันไม่สำคัญเท่ากับวันนี้เดี๋ยวนี้
โอ้ขนลุก โอ้ดูแล้วคิดถึงแม่จังวะแม่อยู่อเมริกาทุกคนโอ้จะไม่ร้องทุกคนอ่าสู้อยู่ครับทุกคนสู้อยู่ไม่ร้องไม่ร้อง
ไปได้ละ
ทำทุกวันให้มีความหมาย
ไทยประกันชีวิต
ทำทุกวันให้มีความหมายเฮ้ย
ตกลงจะจ่ายเมื่อไหร่นี่มันเดือนกว่าแล้วนะอย่าหาว่าใจร้ายนะใจดีมาหลายครั้งแล้ว
ดีผมชอบมาก
ผมขอผัดอีกสักหน่อยเถอะครับ
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องใช้เงินเหมือนกันคุณเข้าใจไหมเนี่ยไม่มีเงินจ่ายฉันคุณก็ย้ายกลับบ้านนอกไป
มา ตัวนี้เปิดอย่างโหด
เข้าใจไหมเนี่ย
แรงครับป้าแรงอ่ะ
ชีวิต
เออแต่เข้าใจได้เออแต่เข้าใจได้เว้ยจริงๆฮะ
มันไม่ได้สวยงามทุกวัน ส่วนใหญ่มักจะผิดหวังด้วยซ้ำพ่อเคยบอกแบบนั้น
ตั้งใจเรียนก็พอแล้ว
ตั้งใจเรียนเป็นคำที่พ่อพูดบ่อย
ครับ ตั้งใจเรียนครับ
เลขอะไรลูก
หนึ่งร้อยสองคูณสี่
เก่งมาก
หนึ่งร้อยสองคูณสี่
เพราะความรู้จะช่วยให้ผมไม่ลำบากเหมือนพ่อ
โอ้ยเด็กเก่งมากเก่งมาก ก็พอเขาจะไม่ได้มีโอกาสเรียนเนาะเออน่าจะต้องทำงานตั้งแต่เด็กทุกคน
จริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยนะเพราะพ่อทำงานเกือบทุกวันและบ่อยครั้งที่พ่อกลับมาตอนเช้าสอบวันสุดท้ายของผมแล้ว
ต้องไปกัน
วันที่รอคอยกำลังจะมาถึงวันที่พ่อจะต้องภูมิใจ
อ๋อเรียนจบแล้วเก่งมากครับ
ถึงแม้เราจะแตกต่างจากคนอื่นๆไม่ได้มีชีวิตที่สวยงามเท่าไหร่นักแต่ความเป็นพ่อพ่อไม่ได้มีน้อยกว่าใครเลย
ถูกครับถูกต้องครับ
แล้วจอดตรงเนี้ย
โทษทีนะครับ ตรงนี้จอดไม่ได้จริงๆครับ
แล้วรีบไปสอบด้วย
จอดด้านโน้นเลยครับ
โถ่ย
พ่อ
เออแรงจัง
โอ้ยยามเลยกระจอก
เว้ยแรงแรงเกินแรงเกินแรงเกินอ๋อ
ไม่เป็นไรลูก
นี่ พ่อให้ถึงที่สุดเลยนะ
พ่อ
สุดยอดครับ
ผมทำได้แล้ว
อ๋อ พ่อก็คงภูมิใจมาก น่ารักมาก โอ้ ค่าเทอมลูก
บางครั้งวันที่สวยงาม อาจจะไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ
อ๋อผมจะไม่ร้องครับทุกคนอ๋อ แต่คือแบบนับถือใจพ่อ นะฮะ
วันที่สวยงามที่สุดของผม คือวันที่สวยงามที่สุดของพ่อเช่นกัน
อ๋อ น่ารักมากครับ ผมนับถือนะครับแบบว่า
ร่วมสร้างสรรค์วันที่สวยงาม
ใครที่สร้างโอกาสให้ให้ลูกของเขาอ่ะ
กับไอซีซี
มันดีมากครับทุกคน มาฮะ เฮ้อ
แจนรู้ปะ
ตัวสุดท้ายคิดว่านะ
ปีที่แล้วประเทศไทยอะรถติดอันดับหนึ่งของโลก แจนคิดว่าเพราะอะไร
มาเพราะอะไรครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่รถเยอะ ไม่ใช่ระบบขนส่งมวลชน
เอ้าลบ
เพราะคนเห็นแก่ตัวไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าคิดจะอยู่สังคมแบบนี้สิ่งที่ต้องคิดถึงเป็นอันดับแรกคืออะไร ต้องคิดถึงตัวเอง แบบนี้ไง ถ้ายอมให้คนอื่นเอาเปรียบ
ครับ
ก็จะโดนคนอื่นเอาเปรียบตลอด
อ๋อ
แต่คุณรู้ไหม สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดคืออะไรรู้ปะ
คืออะไรครับพี่
พวกมอไซค์ไง
ทำไมมอเตอร์ไซค์เขาไม่มีแอร์ครับพี่มันร้อนนะ
เดี๋ยวคุยใหม่นะแจนพี่อนันต์โทรมาครับพี่อนันต์ครับ เอ่อรถติดอยู่ครับ ครับทันเก้าโมงครับ ครับรีบไปครับผม นี่ไงเอาละ อยากจะชนก็ชนอยากจะปาดก็ปาด อยากจะแทรกก็แทรก พวกมอไซค์
มันใจร้อนไปนิดนึงไปร้อนใจร้อนไปครับพี่
ดูแม่งดิ เฮ้ย เฮ้ย ป้าเฮ้ยป้า ไฟเขียวไม่เห็นเหรอ
บีบแต่มันก็
เร็วๆดิวะเฮ้ย
ไม่ได้แปลว่าจะไปเร็วขึ้นนะพี่บอกเลยฮะ
เฮ้ย เอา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 เป็นอะไรวะไปดิเฮ้ย ไป เหี้ยขับรถเฮ้ย พวกมอไซค์ เคยคิดถึงคนอื่นบ้างปะวะ แม่งเอ้ย
อุ้ยระเบิดเลยเฮ้ยระเบิดเลยว่ะ
ขับรถภาษาอะไรวะ คนกำลังรีบอ่ะ คิดถึงคนอื่นบ้างปะ ทำไม
เอาดิไปบวกไปบวกไปบวกเลยพี่
ทำไม
เฮ้ยเอ้าหนีเลยเหรอ ทิ้งรถเลยเหรอ อะ โอ้ my gosh
คนกำลังรีบอ่ะ คิดถึงคนอื่นบ้างปะ
โอ้โหโคตรสะท้อนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เมื่อเราดูแลกันโอ้โหทุกคน
โทษครับ
คมจังวะ โอ้เศร้าเลยเศร้าเลยทีนี้ โถ โอ้ทุกคน อันนี้ดีฮะอันนี้ดีมากชอบ
ไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
เป็นโฆษณาที่สั้นมากแต่คือความหมายคือแบบโอ้โหมาคม วัดใจเลยฮะ มาเด็กสองคนทำยังไงต่อครับผม ยังไม่ได้ลองครับแต่คือแบบว่า
กินด้วยกัน
มี แรงบันดาลใจโคตรเยอะตอนนี้ <laughs> ไปล้อเด็กทำไมอ่ะ เออ เก่งมากป้องกันเพื่อน เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวฉันจะฟ้องแม่เธอนะ
เพื่อนใหม่ของลูกน่ารักไหมคะ
วิหมา เจ๊เอ๋น่ารัก ตัวจุ๋มเดียว น่ารักน่ารักน่ารัก โตไวจัง ฮะฮะฮะ เป็นรองเท้ากันน่ะน่ารัก นี่เพื่อนของแร่
กูคงไม่ได้เรียนต่อแล้วว่ะตั้ม ที่บ้านมีปัญหาว่ะ
เจอกันได้ดิวะ
มามาช่วยนะ เออ เฮ้ยเราก็โตไปด้วยกัน
หนึ่งสองสาม อับจะหอมเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงสวัสดีแล้วบ๊ายบาย
ไม่แกไม่ต้องไปสนใจผู้ชายแบบนี้ ยังไม่ไปอีก
คำคมจาก
แกไทยหนังตีสี่ตื่นแล้ว
จากเขมรเลย <laughs>
ตีสี่ห้องน้ำห้องน้ำ
ว่ากันว่า คนทุกคน จะเกิดมาพร้อมๆกับเพื่อนรักคนหนึ่งเสมอ ทุกวันนี้ เรามีเพื่อนมากมายนับร้อยนับพันในโลกโซเชียล แต่อาจมีบางคนไม่อยู่ในนั้น
เคยเห็นคนในรูปนี้ป่ะครับ
คิวต่อไปค่ะ นางสาวนวิจี
คนที่ติดตามเราตลอดแต่ไม่เคย follow
อะไรที่ไม่ฟังมาถึงจุดนี้ได้คะ
อ๋อ
คนที่ทำให้คำว่าแชร์ แปลว่าการให้ ไม่ใช่การส่งต่อ คนที่รักเราที่สุด แต่อาจไม่เคยกดไลค์
หมาไทยเนี่ยกูร้องทันทีว่ะ
คนที่รับรู้ความรู้สึกเราได้ทันที โดยไม่ต้องรอโพสต์ และเป็นคน ที่เราจะผูกพันไปด้วย ทั้งชีวิต
โอ้โห ดีต่อใจเลยนี่สนุกมากครับทุกคน โอ้ตัวน้องตัวโฆษณาตัวนี้คือสิบเต็มสิบผมชอบมาก ความหมายเรียบง่ายแต่คือแบบโอ้โหลึกซึ้งอ่ะมันก็เรื่องจริงเว้ย ฮ่าฮ่า ว้าว เพื่อนแท้ สัญญาความผูกพันที่ไม่มีวันสิ้นสุด อุ้ยอันนี้ดีมากครับทุกคนผมชอบมาก
ดีแท็กดีใจ
เอามาจากดีแท็กเหรอ
ที่ได้อยู่ร่วมกันมายี่สิบแปด
ดีแท็กเป็นแบบนี้ด้วยเหรอ
ปี
คิดว่าต้องแบบ
และเรา
ประกันชีวิตอะไรสักอย่างแน่ๆ
จะอยู่ดูแลคุณ
ดีครับสิบเต็มสิบอันสุดท้ายคือผมชอบมากคือ the best เลยครับก็ผมร้องไห้แค่ครั้งเดียวแล้วคุณล่ะร้องไห้กี่ครั้ง